สวัสดีครับไอ้ไก่ ของเจ้าบ่นี่
บัวครับ
อ๋อ สวัสดีครับ โอ้โหรูปหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีดูมีชาติตระกูลเนี่ยครับ
อยู่ครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ผมนรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับผม
อาจารย์มาติวเข้มให้เจ้ามาสองบังแล้ว
อ่านี่ครับ ชุดหน่อยๆสี่ร้อยซัมซิมนะครับ อ่านี่นะครับ
ไอ้บวกน้องพูดซับไหมนะครับ
อ่านี่บวกน้องพูนทรัพย์นะครับผม
น้องพูดซับสิงห์ฝั่งซ้ายครับ
อ่าน้องพูนทรัพย์สิงห์ฝั่งซ้าย โอ้โห มาหอดก็ได้ทายค่าตัวเลยนะครับ
บัตรประชาชนบ่มีเด้อพัน
ผู้สิได้เงิน เอาผู้มีบัตรนะครับผมลุงหลอดก็มีเด้ <laughs> มาแตาใสอีกก็ที่
สมบูรณ์ทุกอย่างครับเหลือแต่หมานครับ
อ่าเรือตะมานะครับเนาะคิวใดครับมื้อนี้
คิวแปดครับ
คิวแปดนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องพูนทรัพย์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับผม ชุดหน่อยๆอ่อนๆว่าชุดหน่อยสี่ร้อยพอดีนะครับซัมซิมนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับน้องพูนทรัพย์สิงห์ฝั่งซ้าย รับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ